This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. Oh, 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 oh. This is Pathum, we are.
ตรงนั้นก็ ผมคิดว่ามันเป็นบทเรียน สำหรับ นักกีฬาของเราแล้วก็ ทีมงานทุกคนครับ แต่แบบนี้ครับคือเราก็พยายามที่จะเร่งให้ทางนักกีฬาทุกคนได้กลับมาฟื้นในในแมตช์หน้าให้ไวนะครับ สิ่งที่เห็นแมตช์ที่แล้วมันก็เราก็รู้ข้อบกพร่องเราก็เอามาแก้ไข เพื่อจะเจอกับทีมโอสถสภานะครับเพราะนั้นมันก็เหนื่อยอยู่นะครับเพราะนั้นโอสถสภาซึ่งอยู่ในช่วง top form แล้วก็เราไปเยือนมันค่อนข้างที่จะ หนักใจกับทีมอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ทางโค้ชแล้วก็ทีมงานก็คงจะต้องวางเทคนิควิธีการเล่น ให้รัดกุมมากขึ้นนะครับในการที่จะเจอกับโอสถสภาซึ่ง ตอนนี้ถ้าสภาพจิตใจของโอสถก็ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ ก็คิดว่าน่าจะ คือเราก็ ต้องมีแต้มในในเส้นทางของของฟุตบอลนะครับ ต้องมีแต้มกลับให้ได้ เด็กทุกคนก็พยายามที่จะกลับมา ให้เร็วที่สุด ครับ